อะไร ก็มาตกปลาครับผม ครับ อย่าหาเรื่องกันเลย ทู มองหน้า ใช่เรียกว่ามึงเฮี้ยไม่คงไม่ใช่แล้วมึง ควาย มึงจะเอามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครเนี่ยฮะมึงจะเอา ควายเอ้ย มองหน้ากูแค่มาตกปลามองหน้ากูเพื่อ ฮะ ฮะ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร อย่าเอาไอ้ควาย มึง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  มึงมาเยอะเฉยนะมึง กูมาคนเดียวนะมึง มึง ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ได้ได้มึงมองหน้าได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร ขนาดกูกูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นใคร
ขนาดกูกูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นใคร
ฝากไว้ก่อนนะมึง ไอ้ควาย